นายกรัฐมนตรีเผยผู้นำหลายประเทศห่วงใยสถานการณ์ในอิสราเอล มองจะเป็นไปในทิศทางที่เลวร้ายลง อยากให้คนไทยเร่งตัดสินใจว่าจะกลับหรือไม่ เพราะความเสี่ยงอยู่ที่ตัวท่าน ยืนยันทำเต็มความสามารถเพื่อลำเลียงคนออกมาให้เร็วและปลอดภัยที่สุด ปลัดกระทรวงแรงงานสั่งทูตแรงงานเจรจานายจ้างอิสราเอลหยุดบังคับแรงงานไทยต้องอยู่ทำงาน ขอให้เป็นความสมัครใจ ยังไม่มีตัวเลขแรงงานไทยถูกนายจ้างบังคับอยู่ต่อ ทีมนักวิจัยไทยพบซากดึกดำบรรพ์สายพันธุ์ใหม่ของโลกอลิเกเตอร์แม่น้ำมูลอายุ สองแสนสามหมื่น ปี ซึ่งการค้นพบซากอลิเกเตอร์ในไทยแสดงให้เห็นว่าถิ่นที่อยู่ของอลิเกเตอร์ในอดีตกว้างขวางกว่าในปัจจุบันมาก เขื่อนอุบลรัตน์เฝ้าระวังระดับน้ำจากอิทธิพลร่องมรสุมหลังมีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างต่อเนื่อง ชะลอการระบายน้ำ พร้อมบริหารจัดการตามแผนฉุกเฉินเพื่อความปลอดภัยของประชาชน สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าประธานาธิบดีจีนแถลงเปิดการประชุม บี อาร์ เอฟ ระบุรัฐบาลปักกิ่งไม่ขอเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเผชิญหน้าทางอุดมการณ์ เกมภูมิศาสตร์การเมือง หรือการเผชิญหน้าระหว่างขั้วอำนาจ และคัดค้านการคว่ำบาตรฝ่ายเดียว